พุทธเข้าไปทำบุญ คุณพ่อก็ได้เข้าไปพูดคุยกับพระสงฆ์ค่ะของพุทธซึ่งเราก็เห็นว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วศาสนาไม่ได้แบ่งแยกนะคะแต่คนที่นำศาสนาไปใช้ต่างหากที่แบ่งแยกกันเอง
อืม
แต่เราสามารถเป็นพี่น้องกันได้ในทุกศาสนา เราสามารถพาบาทหลวง ยกมือไหว้กับ พระสงฆ์ของพุทธได้พระสงฆ์ก็เหมือนกับแบบเรา สามารถที่จะจูนเข้าหากันได้โดยนำหลักธรรมที่เรายึดถือ แล้วก็ลึกๆจริงๆคือจิตวิญญาณของตัวเราเองอะค่ะไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาว่า
ครับ
เรามีจิตสำนึกในการที่จะทำความดีหรือว่าเป็นคนดีได้มากน้อยแค่ไหนในส่วนตัวคิดอย่างนี้นะคะเพราะตอนนี้ ก็งงๆว่าตัวเองอยู่ อยู่ตรงกลางอะค่ะกับทุกศาสนา แล้ว มีปีที่แล้วอะค่ะไปทำบัตรประชาชนใหม่อยู่ดีๆเขาลงว่าคริสต์เฉยเลย
<laughs>
<laughs> ว่านับถือศาสนาคริสต์ก็เลยงงค่ะจริงๆลงว่าคริสต์เราก็เอ๊ะเรานับถือศาสนาพุทธใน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 ดั้งเดิมคือพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือ รากเหง้าเราเป็นพุทธมาตั้งแต่เดิมโดยที่อาจารย์บอกว่า ถูกครอบงำโดยรัฐที่เวลาเกิดมาก็พุทธเลยถ้าพ่อแม่เป็นพุทธอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบ เกิดมาแล้วจะไปอภิเษกตัวเองได้อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะตรงนั้นแต่ก็คิดว่าด้วยจิตวิญญาณของตัวเราเองอะค่ะที่ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรตรงนั้นมากกว่า
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมว่าตรงนี้ ผมว่าน่าสนใจมากเลยเวลาเราพูด ผมว่าคำว่าจิตวิญญาณพอพูดในแง่แบบธรรมดาธรรมดากันเนี่ยครับผมว่าทุกคนเข้าใจได้อะทุกวันนี้มันเป็นคำที่ เหมือนกับคุณจะเป็นอะไรก็ตามคุณจะเป็นนักบวชคุณจะเป็นคนเก็บขยะคุณจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับคุณสามารถมีจิตวิญญาณของการทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ นะครับเราสามารถค้นพบอะไรบางอย่างในตัวคนที่เขาทำอะไรบางอย่างที่อย่างจริงจริงใจแล้วก็จริงจังกับมัน รักที่จะทำนะครับแล้วก็มีเป็นมิตรกับสิ่งที่ตัวเองทำกับกับเพื่อนกับมนุษย์กับอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยมัน มันอาจจะเริ่มต้นจากจาก movement แบบแบบฆราวาสหรือแบบคนธรรมดานะครับที่ที่เริ่มตั้งคำถามกันเรื่องพวกนี้ แต่อย่างที่ที่น้องบอกก็คือว่า เรื่องพวกนี้มันก็เริ่มที่จะเข้าไปสู่ ความเข้าใจของวงการศาสนาด้วยเช่นกันนะครับคือยังไงครับคือบางครั้งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายที่ ส่วนตัวนะครับเวลาที่เราพูดว่า คำสอนในศาสนาหรือศาสนาเนี่ยมันมันสอนให้เป็นสอนให้ทุกคนเป็นคนดีแล้วก็ มันเป็นความจริงที่ที่ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคนต่างหากที่ ที่เลวที่ที่เอาคำสอนไปใช้ผิดๆหรือว่า คนต่างหากที่สกปรกนะครับศาสนาเนี่ยสูงส่งอยู่แล้วนะครับศาสนาดีอยู่แล้ว คนที่ชั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมผมรู้สึกว่ามันง่ายที่จะ ที่จะด่าคนนะ คือมันง่ายที่จะด่ามนุษย์ไง คือมันง่ายก็คือว่าก็ก็คือด่ามนุษย์ด่ากิเลสมนุษย์ด่า บาปกรรมของมนุษย์ด่า อะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันง่ายที่จะลดทอนมนุษย์ แล้วผมรู้สึกว่าแนวโน้มแบบนี้เนี่ยมันมีมามากในช่วงยุคสมัยที่ผ่านมานะครับ ที่ผู้ศาสแบบสถาบัน institutionalized religion เนี่ยมีมุมมองที่ค่อนข้างจะรักษาภาพของสถาบัน แล้วก็ โดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ดีเนี่ย มันมันมีลักษณะของการดูถูกมนุษย์อยู่ นะครับ ซึ่งมันโอเคด้านหนึ่งมันก็อาจจะจริงนะครับ คนเราก็มีใช่ คนเราก็มีกิเลส คนเราก็มีกรรม คนเราก็มีก็มีบาปนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นมันมันติดอยู่ใน จิตวิญญาณของเรา ตลอดกาล ไม่สามารถที่จะลบล้างได้ถูกไหมครับ เพราะว่าจริงๆเอาจริง ๆ แล้ว จิตวิญญาณของมนุษย์คือเราเราเชื่อมั่นหรือเปล่าว่ามนุษย์ทุกคนมันมีความงามหรือมีความ ไม่ว่าจะเป็นมีพระเจ้า มีพุทธะหรือมีอะไรก็ตามเป็นเป็นธรรมชาติสูงสุดอยู่ในตัวเราเราเชื่อมั่นตรงนั้นจริงหรือเปล่า หรือว่าเราแค่เน้นย้ำ ตรงมิติตรงที่ว่าศาสนาสูง แต่ว่าคนสกปรก หรือคนคนไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับผมว่าตรงนี้ก็ ผมว่ามันมันมันได้มาซึมยังไงอะกรอบตรงนี้ด้วยในในในความแข็งทื่อของของศาสนาเองนะครับ มันเอาแง่มุมทางจิตวิญญาณแบบมนุษย์เนี่ยซึมเข้ามาเข้ามานะครับ แล้วก็ผมมองว่าเนี่ยการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับ ผมฟังเรื่องอ่า เรื่องอ่า เรื่องโป๊ปนะครับใช่ไหมครับคนคนใหม่ที่ที่เริ่มจะมี speech อะไรออกมามากขึ้น ผมรู้สึกโอ้นี่มัน กลับกลายเป็นว่าพุทธศาสนาต้องเรียนรู้จากจากชาวคริสต์แล้วอะตอนนี้ อย่างอย่างเราได้ยินข่าวใช่ไหมอย่างผู้ศาสนาในในแถบภูมิภาคเนี้ย เริ่มที่จะมีปัญหาการนำศาสนามาฆ่ากันใช่ไหมครับการขัดแย้งระหว่างพุทธกับมุสลิมเนี่ยเริ่มจะมีความรุนแรง อย่างที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ นะครับซึ่งบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นผลส่วนหนึ่งก็เป็นผลทางประวัติศาสตร์ที่ตกค้างด้วยจาก ยุคสมัย post colonial ที่ที่เรา ที่เรายังรู้สึกแบบ ติดค้างกับกับความเชื่อทางศาสนาที่แบบจะต้องจะต้องเป็นแบบชาติเป็นแบบแบบรัฐ สู้กันอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ ซึ่งผมว่าก็ตรงนี้เราอาจจะต้อง ผมว่าไม่รู้ชาวคริสต์ดูจะดูจะมีต้นทุนที่ดีอะตอนเนี้ย <laughs> นะครับซึ่งซึ่งผมพูดเหมือนกับว่าเออไม่รู้มาสอนหนังสือพระสังฆราชหรือเปล่า นะครับเรื่องจิตวิญญาณเรื่องอะไรตรงนี้แต่ผมรู้สึกว่าเออเนี่ยดูดูแล้วจะมีหลายคนที่จะเก็ต ประเด็น อ่ะมีอยากจะแลกเปลี่ยนตรงนี้ไหมครับ อ่ะเชิญครับ อาจารย์
พอดีว่ามาฟังไม่ทันนะคะเอ่ม เป็นชื่อหมิวนะคะ เป็นอาทิตย์อังกุลวัฒนาค่ะมาจากอัสสัมชัญนะคะ เอ แบค มีเรื่องอยากจะแชร์เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเหมือนกันนะคะ พอดีว่าสอนเกี่ยวกับ professional ethics ใช่ไหมเป็นจริยธรรมวิชาชีพให้กับนักศึกษานะคะ ทีนี้ก็ได้มีโอกาสถามเด็กว่ารู้หรือเปล่าว่าชีวิตของเราเนี่ยมีจิตวิญญาณหรือเปล่าในทุกๆวัน
อืม
เด็กทุกคนคิดว่า คือแปลกใจมากเด็กทุกคนบอกว่ามีเพราะว่าเด็กบางกลุ่มเนี่ย
อืม
ที่ที่สอนก่อนหน้านี้อะค่ะ เขาจะบอกว่าไม่รู้หรือว่าไม่มีอาจจะเป็นแค่เฉพาะซิสเตอร์หรือคุณพ่อหรือว่าพระสงฆ์แต่ว่าเด็กอีกหลายๆคนก็บอกว่ามีก็คือผมนั่งสมาธิ คือเป็นสิ่งที่แบบ เขารู้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับตัวเองอะค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาจิตวิญญาณสำหรับหมิวหมิวคิดว่า มันเป็นเกี่ยวกับจิตวิญญาณของคนแต่ละคน ไม่ว่าจะทำงานเรียนเดินหรือทำอะไรก็ตามอะค่ะหรือเป็นคนในศาสนาเองหรือซิสเตอร์เป็นพระสงฆ์เนี่ยค่ะทุกคนมีจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคน อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะการมีจิตวิญญาณที่ทำไมคนที่ทำงานถึงมีจิตวิญญาณ เราสังเกตได้ง่ายๆเวลาไปทำธุรกรรมทางธนาคารนะคะ เราจะเห็นคนนั่งแต่ละเคาน์เตอร์ของแบงก์บางคนมีหน้าตายิ้มแย้มทำทำงานอย่างมีความสุข บางคนรู้สึกเหมือนโดนบังคับมาทำงานแล้วก็ทำหน้าบึ้งแล้วไม่มีแบบไม่ยอมที่จะ ทำงานหรือเขาเรียก ให้บริการเราอะค่ะ คือไม่ได้มีใจอะค่ะเนี่ยคือจิตวิญญาณ พระเจ้าจริงๆแล้วทางวาติกันก็สอนเรื่องจิตวิญญาณก็คือเป็นในทุกๆวันของชีวิตคนด้วยอะค่ะ อันนี้ก็อยากจะแบ่งปันค่ะ แล้วก็ อืมอะไรอีก มาไม่ทันก็เลยไม่ได้แค่นี้จริงๆขอบคุณค่ะ
ครับ ผมฟังฟังการอธิบายแบบนี้แล้วก็จะรู้สึกขนลุกครับรู้สึกว่า มันมันมันเป็นสิ่งที่ยังไงครับมัน มันลงเข้าไปในความรู้สึกของเราอะว่าแบบเออมันทั้งอยู่ในความรู้สึกของตัวเราด้วยแล้วก็มันก็เป็นความรู้สึกสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยมันเป็นความรักความรักที่มันเท่ากันก็คือว่าเรารักใน ในกันและกันในสิ่งที่เขาเป็นนะครับ แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเอ่อ เราเคารพ นะครับมันมี sense sense of respect อยู่อยู่ในนั้น คือ คือมันมีการสื่อสารในเรื่อง ศาสนาที่มันเคย เคยเป็นบทบาทหรือเคยเป็นภาวะที่มันสูงอยู่ ในในความ respect นะครับ ของของตัวตัวเราแล้วก็ของคนอื่นไปพร้อมๆกับการสื่อสารตรงนั้นนะครับ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมรู้สึกว่ามันมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ ผมว่า มันมันเป็นสิ่งที่ผมซึมซับมาจากโลกตะวันตกแหละจริงๆแล้วอะ <laughs> มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ได้รับการพูดถึงกันมากในในในบ้านเราแล้วก็แปลกมากที่กลายเป็นว่าทุกวันนี้คนที่จะพูดเรื่อง spirituality ได้มากกว่าได้บ่อยกว่าก็น่าจะเป็นชาวคริสต์ด้วยซ้ำนะครับนะชาวคริสต์ในโลกตะวันตกด้วยซ้ำที่จะพูดคำว่า spirituality มันเหมือนกับว่ามันเป็นการสื่อสารศาสนาในบริบท ของโลกสมัยใหม่ นะครับมันมันเป็นภาษาที่แบบมันมันเก็ตอะมันไม่ได้คืออย่างที่บอกครับเราไม่ได้บอกว่า คุณเชื่อในพระเจ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเหวอเหวอไปนิดนึง หรือว่าคุณเชื่อไหมว่าพระเจ้าอยู่ในตัวคุณเราก็จะ เหวอเหวอไปอีกนิดนึง คือมันรู้สึกมันจะรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยกูมีสิทธิ์ตอบปะวะ เนี่ยใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ว่าพอเราพอเรา มันมันเหมือนกับการมันคือภาษาครับ มันคือภาษาที่มัน respect มันคือภาษาของของประชาธิปไตยภาษาของโลกสมัยใหม่ ภาษาในแบบ secular ครับ ครับเชิญเลยครับ ผมแบบโอ้โหผมรู้สึกขนลุกว่าเลยครับผมไม่ค่อยได้มีโอกาสที่มาคุยอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ขออภัยถ้าภาษาคนซิสจะไม่ชัดพอแต่ยินดีมีส่วนร่วมกัน
ครับผม
คือน่าสนใจในสิ่งที่ทุกคนก็มาบอกเป็นต้นอาจารย์ แต่จะเอ่อที่เสนอและอินไม่ใช่เสนอและแบ่งปันในเรื่องนี้ ตามสมณสารของพระสันตะปาปาจอมพลที่ยี่สิบสามที่ไปถึง ทุกคนที่มีน้ำใจดี เชื่อในพระเจ้าหรือไม่เชื่อในพระเจ้าหรือเชื่อในในองค์อื่นๆกันก็ตาม เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในลักษณะที่ว่าจิตวิญญาณของเราก็เป็นที่กำหนดมาเนี่ย เพียงแต่เราสำนึกตนว่าจิตวิญญาณของเราทำอะไรดีจะจะเหมาะสมกับเป็นมนุษย์ของเรา อย่างไรก็การพัฒนาของเราอยู่ในมุมมองที่ว่า ปฏิบัติความดียันสูงสุดมาที่จะได้ แต่ที่มาและที่ไปของเราอยู่ที่ไหน
อืม
นี่แหละพี่คิดว่าในตามที่เราเชื่อนะ เราเกิดมามีเมล็ดแห่งความเชื่อในตัวเรานี่แหละ
อืม
จะปรากฏมาเพราะมีคนช่วยพัฒนาได้หรือไม่ปรากฏมาเพราะบางคนอาจจะไม่มี คนที่ช่วยพัฒนาด้านความเชื่อ
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุด คือเราไปสู่องค์ขององค์ความดีนั่นแหละ ซึ่งเราแสวงหาตลอดชีวิตโดยไม่รู้ตัวก็ได้
อืม
ที่ที่จะเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เป็นหลักในชีวิตของเราที่เราเรียกศาสนาค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอยากจะขอเสริมนิดนึงนะคะ
ครับ
พอดีซิสเตอร์อยู่กับเด็กสามขวบครึ่ง เขาก็จะเก็บขยะมาให้ซิสเตอร์ชิ้นต่อชิ้นซิสเตอร์ถามว่าน้องนิวเอามาทำอะไรลูก เอามาให้ซิสเตอร์ซิสเตอร์จะได้แต่งบอร์ด แล้วซิสเตอร์มีความรู้สึกว่าความดีเล็กๆจากเด็กสามขวบครึ่งเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
บวกกับความดีของซิสเตอร์ซึ่งบวชมานานเนี่ยความดีของเราเรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่แต่เมื่อเทียบกับเด็กเนี่ยความดีของเขาเล็กๆทีนี้เราจะมีหน้าที่ทำอย่างไรที่จะทำให้จิตวิญญาณของความดีเล็กๆเติบโตขึ้น เราก็ต้องทุ่มเทสอนเขาด้วยสายใยแห่งความรัก เมื่อเรารักเขาความดีนั้นก็จะมากขึ้นนอกจากเขาจะเก็บแค่ชิ้นเดียวเขาอาจจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตเราก็สามารถสร้างคนที่มีความดีเพราะซิสเตอร์เชื่อว่าพระเจ้าเป็นองค์แห่งความดีธรรมะสอนให้คนเป็นคนดีตรงนี้แหละ เราไม่ได้บอกว่าศาสนาคริสต์หรือพุทธหรือศาสนาอื่นแต่ความดีเล็กๆที่อยู่ในใจเล็กๆก็จะพัฒนาขึ้นเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่สำหรับซิสเตอร์จิตวิญญาณอยู่ตรงนี้คือเราต่างคนต่างทำความดีเต็มศักยภาพของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ตรงนี้ผมว่า ผมอยากเสริมนิดนึงแล้วกันครับว่า มันมันทำให้เราเห็นครับว่าอย่างอย่างที่ซิสเตอร์ท่านแรกพูดนะครับว่าการที่มีคน ผมใช้คำว่าเป็นเพื่อน ที่ที่เห็นตัวเราได้เจอเพื่อน ได้เจอกัลยาณมิตรได้เจอครูเนี่ย แล้วเขาสามารถที่จะส่งเสริมเมล็ดพันธุ์ตรงนั้นเนี่ยให้มันให้มันงอกงามได้นะครับ แล้วก็ซิสเตอร์ท่านอาจจะพูดถึงเรื่องความดีเล็กๆนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่าตรงนี้มิติตรงนี้ครับ เวลาเราพูดในแง่ของจิตวิญญาณแบบสมัยใหม่แล้วเนี่ย มันเป็นความดีงามหรือมันเป็นการส่งเสริมที่ก้าวข้าม เขาเรียกว่าอะไรอะทวิลักษณ์หรือว่า duality แบบแบบดีชั่วไปอะครับ คือบางครั้งเนี่ยเวลาเราเน้นในเรื่องความดี ในยุคสมัยหนึ่งมากๆหรือสังคมไทยทุกวันนี้ที่ชอบพูดเรื่องความดีกันเนี่ยนะครับ เราจะมีแนวโน้มในการเหยียบ เหยียบความชั่วให้จมดินไปเลยครับ แล้วก็มันก็จะเป็นลักษณะของการ สร้างสภาวะ duality ทางสังคมขึ้นมาว่าเออศาสนาอยู่ฟากความดีนะ อีกฟากหนึ่งก็คือความชั่วนะครับธรรมะฟากหนึ่งนะอีกฟากหนึ่งคืออธรรม แล้วเวลาที่มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มากๆแล้วมีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องอำนาจทางศาสนาเอ่ยหรืออำนาจทางการเมืองเอ่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ มันก็ได้สร้างความผิดปกติอะไรบางอย่าง ความเหวี่ยงอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นทางสังคมด้วย นะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นความไม่ไม่ปกติความผิดปกติ ที่เกิดขึ้นแม้ว่าเราจะพูดเรื่องความดีนะ เน้นมากเลยดีดี นะครับต้องมีศีลธรรมต้องอะไรนะก็ตามเลยนะครับธรรมะพระเจ้าอะไรก็ตามยัดเข้าไปใส่เข้าไป แต่มันได้สร้าง ภาวะผิดปกติ ให้เกิดขึ้น นะครับและหลายๆครั้งเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราก็ได้เลือกข้างที่จะ ก่อความรุนแรงด้วยในในแบบหนึ่งทั้งอาจจะไม่ได้เป็นความรุนแรงโดยตรงทางกายภาพอาจจะเป็นความรุนแรงทางด้านจิตใจด้วยอย่างเช่น ครูบาอาจารย์ที่ดุนักเรียนเพราะว่าอยากให้เขาเป็นคนดีนะครับทำอะไรบางอย่างซึ่งลดทอนความเป็นมนุษย์ของเขาหรือว่าพ่อแม่เอ่ยที่บางครั้งก็พูดในนามของความดีนะครับแต่หารู้ไหมว่าผลที่มันเกิดขึ้นกับลูกเนี่ย มันกลับไป สร้าง ผลอีกแบบหนึ่งเราเรางงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง นะครับผมมองว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอามิติที่มัน เท่าเทียมกันแล้ว respect กันและกันแม้แต่ respect เด็ก respect นักเรียน respect ลูกเนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้การสื่อสารเรื่องของความดี เรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยมันมีลักษณะของความ ละเอียดอ่อนแล้วก็ อ่อนโยนกับ อะไรบางอย่างมากขึ้นนะครับแล้วมันก็ไม่มีภาวะของความเป็น duality หรือความเป็นทวิลักษณ์ แล้วมันก็มีลักษณะที่สอดคล้องกับโลกสมัยใหม่นะครับ ที่ส่งเสริม ยังไงความเป็นมนุษย์ นะครับความเสมอภาคความเท่าเทียม สิทธิมนุษยชน ความหลากหลายทางเพศ นะครับความหลากหลายทางความคิด คือทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกรวมเข้ามาหมดในคำว่าจิตวิญญาณและคำว่าศาสนาซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีงามมาก และผมว่ามันก็จะนำไปสู่อีก จิตสำนึกในอีกขั้นหนึ่งซึ่งผมว่าก็สำคัญเช่นเดียวกันก็คือจิตสำนึกทางสังคม นะครับเวลาเราเห็นเพื่อนมนุษย์หรือเห็นคนที่เขาถูกกระทำ อย่างเช่นที่อาจารย์ณัฐพลยกตัวอย่างนะครับการที่ เอ่อเราเห็น คนไทยถูก ส่อง กลางสี่แยกราชประสงค์นะครับถูกใช้ sniper ยิงกลางหัวเนี่ย มันไม่โอเคอ่ะ มันไม่ใช่ไม่โอเคเพราะว่าเราต้องมาดูนะว่าใครดีใครไม่ดีคือมันไม่โอเคโดยธรรมชาติของมันเองเพราะว่ามันได้ลดทอนจิตสำนึก ในเรื่องสิทธิมนุษยชนมันได้ลดทอนความเป็นมนุษย์ร่วมกัน ของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารักษาไว้ก็คือ พื้นฐานที่เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เมล็ดพันธุ์อะไรบางอย่างมันงอกงามได้ไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกนะครับมันได้ถูกรวมอยู่ในพื้นที่ตรงกลางตรงนั้นน่ะก็คือการเคารพความเป็นมนุษย์ของกันและกัน นะครับผมว่าตรงนี้ไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าจะเป็นลูกจะเป็นครูจะเป็นศิษย์จะเป็นพ่อแม่คุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าคุณจะสูงส่งทางศาสนาใดๆก็ตามก็ไม่มีข้อยกเว้นคุณต้อง respect พื้นฐานตรงนี้ร่วมกันนะครับผมว่าตรงนี้มันมันเป็นอะไรที่น่าสนใจในในในบริบทของ การงอกงามทางจิตวิญญาณทุกวันนี้ครับ ผมมองว่าตรงนี้เนี่ย ยังไงอ่ะ ผมคิดถึง องค์ทะเลลามะเนาะนะครับคือท่านก็อยู่ในสถานะที่ลำบากเพราะว่า ทุกวันนี้ท่านต่อสู้มาห้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ย ทิเบตก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีสถานะทาง ทางสังคมทางการเมืองที่ดีขึ้นเลยนะครับมันแย่ลงทุกวันน่ะ นะครับ แล้วก็ คนรุ่นใหม่ของทิเบตหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะรู้สึกว่า เขาหมดหมดความศรัทธาในในแนวทางแบบนี้ เขาเริ่มที่อยากจะจับอาวุธขึ้นสู้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าตลอด ห้าสิบหกสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่องค์ธรรมะ ต้องต้องทำงานกับตัวเองและทำงานกับคนที่ทำงานด้วยอยู่ตลอดเวลาก็คือว่า ความโกรธเกลียดที่เกิดขึ้นความรู้สึก โทษตัวเองด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือรู้สึกว่าทำไม ฉันทำอะไรไม่ได้เลย กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับ คือท่านก็บอกหมดเลยว่าทั้งหมดทั้งปวงที่เราสั่งสมมาใน จิตวิญญาณของชนชาติทิเบตเนี่ยนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดขึ้นในบริบทของศาสนาในของทิเบตเนี่ย มันมาวัดกันที่ตรงนี้แหละนะครับ ว่าเราจะสามารถรักษา ความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในตัวเราเนี่ย ได้ต่อไปหรือเปล่า นะครับเราจะปล่อยให้ความโกรธความเกลียดเนี่ยมาทำลาย ความเป็นมนุษย์ตรงนี้ของเราไม่ได้คือท่านกลับมองแบบนี้ครับ ท่านกลับมองว่า ถ้าเราปล่อยให้ตัวเราเนี่ยถูกครอบงำด้วยความโกรธความเกลียดแม้ว่าแม้ว่าจะเป็นจาก กองทัพคอมมิวนิสต์ของจีนก็ตามเนี่ย ซึ่งมันก็ obvious นะครับจริงๆผมก็เกลียดเหมือนกัน <laughs> ในแง่หนึ่งนะครับแต่ว่า ท่านกลับมองว่า เราต้องรักษาสิ่งนั้นไว้เพราะสิ่งนั้นนั่นแหละคือจะเป็นพื้นฐานของการงอกงาม นะครับของ ชาวทิเบตจริงๆนะครับถ้าเป็นเนี้ยมีอะไรที่จะรักษาไว้ก็คือสิ่งสิ่งนั้นนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบโห มันมันพลิกมามันพลิกการสื่อสารกับกับเรื่องศาสนามากนะกับผมนะ ครับ